คุณรู้ไหมทำไมผมถึงยอมมาหาคุณ
กบินเห็นรูปออนกับคุณทศแล้วใช่ไหมคะ
นั่นแหละ ผมมาเพราะจะมาพูดเรื่องนี้ ที่ออนไปหาไอ้ทศเพราะเรื่องงานใช่ไหม
ใช่ค่ะ แต่ไม่ใช่ทั้งหมด คุณทศจ้างบริษัทออกแบบเครื่องประดับก็จริง แต่ดินกะจะให้คนอื่นไปทำอยู่ๆออนก็รีบมาของานนี้เอง
เพราะเรื่องงาน ไม่น่าจะมีอะไร
เหรอคะ แต่ตั้งแต่คุณทศเจอออน คุณทศก็เปลี่ยนไป
ยังไง นี่คุณไปโดนอะไรมา
ดินแค่ถามคุณทศ ว่าเจอออนแล้วเป็นยังไงบ้าง คุณทศก็กระชากแขนดินแล้วก็บีบแรงมากแล้วก็ถามดินว่าถามทำไม
ไอ้ทศมันทำร้ายคุณ
อย่ากบิน ถ้ากบินไปมันจะเป็นเรื่องใหญ่
แต่มันทำเกินไป
จริงๆลินก็อายนะ มาเล่าเรื่องให้ผู้ชายที่ลินทิ้งไปฟัง ว่าลินล้มเหลวแค่ไหน แต่ ลินเป็นห่วงกบิน ลินไม่มีทางเลือก ทั้งออนแล้วก็คุณทศเขา
ไม่เคยได้รับเลยความอบอุ่น อย่างกับใครๆไม่มีสักคนที่คอยดูแล คนที่ห่วงใย ท่ามกลางความเหงาบนโลกที่มันใจร้าย แต่ใจฉันนั้นก็ยังรอ ในคืนที่ฟ้านั้นมืดสนิท ไม่มีดวงดาวลมฝนที่พัดให้ลงเดินไปบนทางที่เหน็บหนาวในใจฉันได้ยินเสียงที่คอยบอกทางคล้ายๆว่ามันคือเสียงเธอ
ถ้ายังไงรินฝากบอกออนด้วยนะ ออนอาจจะยังไม่รู้ตัวว่ากำลังเป็นมือที่สามระหว่างคุณทศกับรินอยู่
อรชาไม่ได้คิดอะไรกับไอ้ทศแน่นอน ที่สำคัญ ถ้าผู้ชายเขารักคุณจริง เขาจะไม่มีวันทำร้ายคุณเด็ดขาด
ก็ได้ รินขอโทษที่เอาเรื่องไม่เป็นเรื่องมาบอก
ดิน ผมขอโทษ ที่ผมไม่เชื่อคุณ แต่ อรชาเขาไม่ใช่คนแบบนั้นผมมั่นใจ
กลับไปเลยค่ะ ถือว่ารินไม่เคยเอาเรื่องนี้มาพูดให้กบินฟังก็แล้วกัน